สามนอยมัดรวมเลยนะฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับเวียดนามเวียดนาม VIP นะครับจัดไปเลยครับวิ่ง2รูด4วิ่ง4รูด2ไปเลยครับ
เตือนวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม ปลีกเวลามาไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะครับผม อ๋อตาแดงตาแดงเลยวันนี้ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับใครเข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์อากาศร้อนมากครับวันนี้อยู่ที่เมืองกรุงนะครับผมร้อนมากๆนะทีเดียวนะครับผมวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเพราะว่าให้เลขไทยไม่เข้าแล้วเลขพิสดารอะไรก็ไม่รู้ออกสร้างแบบโอ้เละตุ้มเปเลยนะฮะวันจันทร์วันนี้มีลาว พัฒนาด้วยนะครับวันนี้อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม สามนอยมัดรวมเลยนะฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับเวียดนามเวียดนาม VIP นะครับจัดไปเลยครับวิ่ง2รูด4วิ่ง4รูด2ไปเลยครับจบไปที่2 3 2 4 2 6 2 7นะฮะวิ่ง4รูด4จบไปที่4 5 4 6 4 7 4 8นะครับ สามลาวมัดรวมเลยนะลาวพัฒนาลาวทูเดย์ ลาว VIP นะครับวันนี้น่าจะมี8กับ1นะฮะ1 2 1 3 1 5 1 7นะฮะวิ่ง8รูด8นะฮะ1 8 2 8 8 5 8 9นะครับ
กติกาการให้คะแนน 3 ตัวตรง 250 แต้ม 3 ตัวโต๊ด 50 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 4 ตัว 2 ตัวตรง 25 แต้ม 2 ตัวกลับ 12 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 8 ตัว วิ่งบน 3 แต้ม วิ่งล่าง 4 แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ